ครับพี่น้องครับ ก็มีพี่น้องถามมาหลายครับพี่น้องถามมาหลายว่า ผมขายสีขายซุปเปอร์เคนยาสีขายตัวใดพี่น้องครับบอกตามตรงนะครับซุปเปอร์เคนยาบ่ขายครับพี่น้องครับขณะนี้ยังบ่ขาย เพราะว่าอีหยังเพราะว่างัวมันราคาถูก เมื่อมันราคาถูกนะครับผมก็เสียดายของเพราะผมขายผมสิขายก็ต้องขายถูกๆซึ่งมันบ่จำเป็นต้องไปขายถูกเพราะว่าของดี ผมมั่นใจว่าของดีมันก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ
แต่ว่าน้ำเชื้อขาย
ครับ น้ำเชื่อขายครับพี่น้องครับน้ำเชื่อขายชุดละห้าพันสิบสิบแถมสองครับ ซุปเปอร์เคนยาครบสามปีก็ผมเลี้ยงก็ฮักเนาะ ช่วงนี้ราคามันถือก็ขอสงวนสิทธิ์ไปว่ายังบ่ขายพี่น้องครับ ยังบ่ขายไว้ให้ลูกให้เต้าไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ชื่นได้ชมครับพี่น้องครับพ่อได้พี่ข้าวกับน้องพีกลับมาบ้าน <laughs> ถ้าผมมีงัวซุปเปอร์เคนยาเขาจะที่มาหาผมบูพี่น้องครับ ลูกหลานจะที่มาหาผมบูครับ เนี่ยเป็นอีก เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ลูกหลานมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองทุกวันเสาร์ทุกอาทิตย์ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับจังสี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าสิขายบ่ผมยังบ่ขายเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าต่อไปบ่แน่ให้เพิ่นตกลูกมาหลายๆคนอีกก่อนแล้วก็ตกลูกมาสองตัวผมก็มั่นใจว่าผ่าน มั่นใจว่าผ่านพี่น้องครับบ่แม่นบ่ย่องเจ้าของ นะครับอ่าตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นตัวแม่ครับ ก็สายเลือดเพิ่นดี ลักษณะก็เด่นครับพี่น้องครับ ลักษณะเด่นครับ ถามว่าคันขายไปแล้วอะ อาจสิหาตัวซ้ำเพิ่นยังบ่มีนะพี่น้องระยะนี้ ยังบ่มีครับยังบ่ทันเกิดมาขออนุญาตว่ายังบ่ขาย ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามให้กำลังใจมาด้วยครับเด้อขอบคุณครับพี่น้องครับขอบ